สวัสดีครับ ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาอีกครับอีกหนึ่งองค์คะแนนแล้วกันนะครับผมเป็นพระคะแนนนะครับผมเป็นพระคะแนนองค์นี้แหม คงจริงๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องคือไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณเลยครับผมนะครับเพราะพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จคะแนนของ แห่งวัดปราสาทบุญยวาสนะครับผมสร้างไว้เมื่อปีศูนย์หก ซึ่งรวมคณาจารย์ปลุกเสกไว้โอ้โหนับร้อยครับนับเป็นร้อยองค์อาจจะถึงสองร้อยกว่ารูปด้วยซ้ำนะครับผมพระอะไรที่ดังๆในปัจจุบันนี้นะครับและยังมีดำรงชีพอยู่หรือว่ามรณภาพแล้วก็ตามนะครับจะร่วมปลุกเสกในชุดวัดปราสาทชุดนี้ล้วนแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยครับนะครับผม ผมอยากจะบอกว่าได้ทั้งบุญทั้งบูคือเก็บก็ได้ใช้ก็ดีครับนะครับผมอ่านะครับผมพระองค์นี้นะครับผมเป็นสมเด็จคะแนนวัดปราสาทบุญยวาสนะครับผมปีศูนย์หกพิมพ์เล็กนะครับเรียกว่าพิมพ์คะแนนนะครับผมมีขนาดความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตรนะครับผมและความยาวหรือความสูงอยู่ที่สองเซนติเมตรเก็บได้เก็บครับแนะนำเลยครับ นะครับมีส่วนผสมเก่าของผงผงเก่าบางขุนพรหมวัดระฆังอยู่ ในเนื้อขาวนี่เยอะมากนะครับองค์นี้จริงๆแล้วเนื้อยังไม่จัดเท่าไหร่แต่ได้ได้ความสวยแล้วก็ขอบข้างไปจัดเอาของขอบข้างครับนะครับโอเคนะครับผมขออนุญาตเปิดราคาก่อนนะครับผมองค์นี้ถือว่าสภาพน่ารักน่าใช้นะครับผมผมเปิดเอา section แรกเบาๆนะครับผมเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าแพงผ่านนะครับ ขออนุญาตเช่นเคยๆนะครับผมขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งกันเก็บครับ เชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับนะครับผมแคปหน้าจอเข้ามาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผมมาครับมาดูเนื้อหาองค์นี้กันครับ จริงๆแล้วองค์นี้เนี่ยนะ แหมอยากจะบอกว่าเล็กดีรสโตนะครับดีทั้งบุญดีทั้งบูนะครับผมนะครับดีนอกดีในว่างั้นเถอะนะครับผม ปลุกเสกคณาจารย์เพียบนะครับ ผมนึกบอกว่านะบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าองค์นี้แทบจะไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเลยนะครับผมเก็บได้เก็บครับแขวนได้แขวนครับนะครับเอาให้ลูกหลานลูกสาวนะครับภรรยาใส่แขวนได้เลยเพราะเอาไปเลี่ยมก็ไม่เปลืองนะครับผมพระแท้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจครับผมเดี๋ยวผมให้ดูขอบข้างนี่ ไปเนื้อจัดเอาตรงขอบข้างจริงนะองค์นี้นะ เนี่ยครับถ้าใครได้ส่องนะ เนี่ยจะมี ส่วนผสมของผงเก่าวัดระฆังบางขุนพรหมนะนะครับเนี่ย ดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ละเพราะมืดแล้วครับมืดแล้วครับ โอเคนะครับผมและอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปนะนี่คือพระสมเด็จคะแนนวัดปราสาทบุญยวาสปีสองห้าศูนย์หกสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะ